สวัสดีค่ะทุกคน ป้าชื่อสุนันท์นะคะ เป็นแม่ของเจ้าบอยมันเอง พอดีเมื่อกี้เข้าไปทำความสะอาดห้องนอนเจ้าลูกชายตัวดีน่ะ เห็นว่ายังไม่ตื่น กำลังนอนอร่อยน้ำลายยืดเชียว เลยต้องขออนุญาตถือวิสาสะเปิดคลิปนะคะทุกคน ไม่ว่ากันเนอะ
อ่ะเอาอีกแล้วคลิปก่อนเจ๊สอนก็แย่งเปิดคลิปรอบนี้แม่มาแย่งบอยอีกถามจริงจงใจแท็กทีมกันมาปะเนี่ย
แหมพูดมากจริงนะเจ้าลูกคนนี้ ตื่นก็ดีละ ไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็กับข้าวในครัวน่ะเอาออกมาอุ่นกินเองนะ
โหนอกจากจะแย่งเปิดคลิปแล้วยังกินข้าวไม่รออีกใจร้าย
ตื่นเที่ยงแล้วยังจะพูดเยอะอีก เงินค่าจ้างจากฉันเนี่ยจะเอาไหมฮะ
อุ้ยเอาสิจ้าแม่จ๋าเอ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 า สวัสดีฮะทุกคนอย่างที่บอกว่าต่อให้จะโดนพี่สอนแม่หรืออนาคตอาจจะมีพ่อที่มาแย่งเปิดคลิปผมก็ไม่แคร์คืองี้ทุกคนผมเพิ่งหมดตังค์ไปกับการสั่งตัดชุดเตรียมไปงานคอสเพย์ที่พวกไอ้โจ๊กไอ้น็อตชวนเลยต้องหมุนเงินรอบใหม่เก็บไว้หน่อย แต่กรณีวันนี้ที่ผมยอมให้แม่นิดหนึ่งก็เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมยอมเป็นทาสรักของแม่กับยายพี่สาวตัวแสบที่แม่กับพี่สอนสั่งของออนไลน์เป็นบ้าเป็นหลังได้ปะทีนี้หลังๆห้องเก็บของก็เลยเต็มบ้านเริ่มรกไปด้วยกล่องพัสดุสองสาวเลยจัดการส่งต่อเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ทันขายไปในกลุ่มขายของมือสองโดยให้ผมนั่งหลังขดหลังแข็งแพ็คของแลกค่าจ้างนี่แหละโถ นี่แหละเนาะจุดจบสายช็อป นี่แหละสิ่งที่ผมรอคอยหลังจากการทำงานใช้กรรมให้กับแม่และเจ๊สอนชุดสุดเท่ที่ผมจะใส่ไปงานคอสเพย์บ่ายวันนี้ตัดเย็บโดยห้องเสื้อป้าปุ้ยแม่พี่ปื้มชุดก็คือตรงปกเท่มากโหยผมนี่มันก็เลยท่อหล่อเท่กว่าที่คิดเหมือนกันเนี่ย
อ้าว ไอ้หนูเสื้อฟ้านี่เอง วันนี้จะไปไหนล่ะ
ทำไมลุงถามผมเหมือนเคยเจอยังไงอย่างนั้นน่ะอีกอย่างวันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อตัวเดิมซะหน่อยชุดออกจะเท่
เพิ่งผ่านมาอาทิตย์เดียวเองลืมกันแล้วเหรอ เอาเถอะไม่เป็นไรหรอก พอดีช่วงนี้ลุงไม่ได้ขับรถแถวสวนสนุกแล้วน่ะ แต่ย้ายมาขับแถวแถวนี้เอง
อ๋อผมว่าผมเริ่มจำได้แล้วที่แท้ก็ลุงแท็กซี่คนเดียวกับคราวที่แล้วนี่เองแค่วันนี้แกเปลี่ยนรถใหม่เอี่ยมและไม่ได้กระเตงลูกเล็กมาเลี้ยงด้วยเท่านั้นเอง เอ เดี๋ยวนะถ้าลุงคนขับแท็กซี่เป็นคนเดียวกับคราวก่อนถ้าอย่างนั้นอย่าบอกนะว่า
หวัดดีนาย วันนี้แต่งตัวเท่ชะมัด กำลังจะไปไหนงั้นเหรอ
<laughs> นั่นผิดจากที่คิดซะที่ไหนถามจริงเหอะนายจะไม่ไปผุดไปเกิดเหมือนผีตัวอื่นจริงๆหรอวะ พี่ชายนายก็อยู่ดีไม่ต้องขับรถผีสิงแล้วนี่นาใจเขาจะอยู่คอยเรียกลูกค้าให้พี่ชายตลอดไปแบบนี้ก็ไม่ได้ปะ
ยังไม่อยากไปอ่ะทางนู้นเขาบอกว่ายังไม่ต้องรีบมาก็ได้ว่าแต่นายจะไปไหนอ่ะ เอ้าชวนคุยด้วยก็ไม่สนใจเอาเกมอะไรมาเล่นด้วยแล้วนั่นน่ะ
ระหว่างที่กำลัง on the way ไปงานคอสเพย์ตามนัดไอ้โจ๊กกับไอ้น็อตผมก็เลยถือโอกาสเล่น Free Fire ฆ่าเวลาไปเลย ช่วงนี้ผมติดหนักมากขายของมันตรงๆเลยละกันจุดแข็งคือสนุกโคตร ยิ่งช่วงนี้นะ Free Fire เขาจับมือกับ Assassin's Creed สุดยอดค่ายเกมระดับโลกพาไปตะลุยแหล่งอารยธรรมโบราณกับผู้รอดชีวิตบอกเลยว่าแจ่มแมวผมยังชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้อยู่ด้วยเผลอๆจะติดยิ่งกว่าช่อง BlackMoon ที่ผมดูประจำละมั้ง ส่วนจุดอ่อนน่ะเหรอพอมาเล่นแล้วออกยากอะดิยิ่งเล่นก็ยิ่งได้ของรางวัลสุดแรจากคอลเลกชัน Assassin's Creed นั่นแหละทุกคนก็ของมันต้องมีอะนะขายของขนาดนี้แล้วไปเล่นเหอะเชื่อบอย
อ๋อเข้าใจแล้วที่แท้ตัวละครที่นายแต่งก็มาจากเกมที่นายเล่นนี่เอง
แน่นอนหล่อเท่ขนาดนี้สมกับที่ช่วยแพ็คของหลังขดหลังแข็งมาตั้งหลายวัน หืมรู้สึกได้ถึงเสียงดังกรอบที่หลังเลย
ถ้าจะเข้างานกับนายได้ ก็แค่ต้องแต่งตัวเป็นการ์ตูนใช่ปะ ถ้างั้นชุดนี้ได้ไหม
พอผมเงยหน้าขึ้นมาก็แทบจะหลุดขำเหมือนเจ้านนท์เสกชุดคอสเพลย์ตัวการ์ตูนแมวสีฟ้าที่กระเป๋าหน้าท้องมีของวิเศษไม่ต้องบอกก็คงจะเดาๆได้แหละว่าเป็นตัวอะไร นนท์บอกว่าเป็นวิญญาณที่อยู่บนโลกนี้มานานเลยเริ่มมีพลังเสกของที่ต้องการได้นานๆทียกเว้นพวกเงินทองของมีค่านะแหมน่าเสียดายดับฝันผมตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลย เอาล่ะในที่สุดก็มาถึงงานสักทีแต่ผิดคาดอยู่เหมือนกันนะไงไอ้โจ๊กไอ้น็อตมันบอกว่าปกติงานนี้คนต่อแถวยาวเหยียดตั้งประมาณชั่วโมงกว่าถึงจะได้เข้างาน โอ้ยมาจากตรงไหนเนี่ยพี่ทางเดินก็เยอะทำไมถึงมาชนผมเนี่ย ตอนที่ผมกำลังเดินเข้าซุ้มงานผมก็เดินสวนกับใครบางคนที่ใส่ชุดคอสเพลย์สีดำๆมาเข้างานเหมือนจะเป็นชุดนินจา พอเขาเดินชนผมเขาก็เหมือนรีบวิ่งหนีอะไรสักอย่างมาเออช่างเถอะเพราะตอนนี้ผมมีเรื่องให้อารมณ์เสียกว่า ผมโทรหาพวกไอ้โจ๊กไอ้น็อตแต่พวกมันไม่ยอมรับสายผมจนเริ่มแอบหงุดหงิดแถมแบตมือถือที่ตอนนี้เริ่มเสื่อมก็หมดไปซะดื้อๆอีกโว้ย ไม่รู้ว่าแอร์ในห้างมันเสียหรือยังไงมันช่างอบอ้าวซะเหลือเกินชุดที่ใส่มาตั้งแต่บ้านจนถึงห้างแรกๆมันก็เท่อยู่ดีหรอกแต่ตอนนี้ผมเริ่มร้อนซะแล้ว โอ้ตรงนั้นมีร้านไอติมขายด้วยแฮะกำลังร้อนอยู่พอดีเลย
อย่าซื้อไอติมร้านนั้นเด็ดขาดเลยนะ กฎข้อแรก ถ้านายซื้อไอติมจากร้านนี้ นายจะต้องกินไปตลอดชีวิต
เมื่อผมหันไปตามเสียงของเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักคนหนึ่งเธอคนนั้นแต่งชุดคอสเพลย์เป็นเนซึโกะจากดาบพิฆาตอสูรแต่นั่นก็ไม่เท่าสิ่งที่กำลังพูดกับผมหรอก มันทำให้ผมงงเป็นไก่ตาแตกโดยไม่ทันตั้งตัวได้เลยเธอบอกว่าผมได้เข้ามาในโซนงานคอสเพลย์แล้วให้ปฏิบัติตามกฎ งานคอสเพลย์ที่นี่ค่อนข้างแปลกไปจากที่อื่นแต่วิธีเข้างานที่นี่มันมีกฎอยู่นิดหน่อยประมาณ สี่ห้า ข้อเท่านั้นแหละ
กฎข้อที่สอง ตัวงานจัดอยู่ชั้นสาม ให้ขึ้นบันไดเลื่อนไป อ้อ ถึงบันไดจะทำงานก็ขอให้นายเดินก้าวเท้าตลอดเวลา อย่าหันหลังกลับมาข้างหลัง หรือคิดจะลงไปข้างล่างใช่ล่ะ
และยูมิก็ขึ้นนำผมไปก่อนถึงบันไดเลื่อนจะทำงานตลอดเวลาแต่เธอก็เลือกที่จะก้าวขาเดินเอาละถ้าที่ลองปฏิติประต่อผมว่าผมพอจะเก็ตแล้ว มันฟังดูคล้ายๆคลิปกฎที่เขาเขียนเป็นฟิกให้ปฏิบัติตามหรือว่าพักนี้ผมดูคลิปเรื่องกฎจากช่อง BlackMoon ไม่หนำใจเลยไงถึงต้องให้ผมมาเจอเงื่อนไขการเอาตัวรอดแบบเสมือนจริงกันไปเลย ขณะที่ผมกำลังใช้ความคิดรู้สึกเสียสลังว่าบันไดเลื่อนที่ผมขึ้นเหมือนจะหยุดทำงานอยู่หลายรอบแถมระบบยังจะลวนพาผมลงข้างล่างส่งไปหาเงาที่อยู่ข้างหลังแทนอีก ผมนี่วิ่งหูตั้งสุดชีวิตไม่ยอมให้เงาที่อยู่ข้างหลังจับตัวได้หรอก โอ้ยเหนื่อยชิบเมื่อไหร่จะถึงชั้นสามสักทีวะเนี่ย เอาละเมื่อขึ้นบันไดเลื่อนมาสองชั้นแบบมินิมาราธอนแบบเอาเป็นเอาตายมาได้ผมก็ได้เจองานคอสเพย์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักที ข้างในมีการจัดตั้งบูธของเลเยอร์ให้มาถ่ายรูปหรือซื้อรูปที่มีขายอยู่แล้ว อีกมุมก็เป็นเวทีประกวดเอาสนุกสนุกจะว่าไปดูเหมือนว่าคนที่มาร่วมงานเขาจะแต่งตัวเมคอัพหน้าตากันจริงจังเอามากๆเลย ว้าวเลเยอร์บูธนั้นสวยๆกันจังไปขอถ่ายรูปด้วยดีกว่าไอ้โจ๊กไอ้น็อตอิจฉาแน่บอกเลย
กฎข้อที่สาม นายสามารถเดินดูบูธนี้ได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ถ้าใครเรียกให้นายไปถ่ายรูปร่วมเฟรม ฉันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะพวกนั้นชอบหาวิญญาณตัวตายตัวแทนขังไว้ในรูปถ่าย ส่วนถ้าอยากประกวดชุดคอสเพลย์ก็ร่วมได้นะ แต่ถ้านายไม่อยากได้ของขวัญเป็นเครื่องในสดๆก็อย่าหาทำล่ะ
อือหือดับฝันที่ไม่กล้าฝันของบอยอีกแล้วแต่นั่นแหละขาผมก้าวถอยหลังกลับมาแบบอัตโนมัติทันทีที่อยู่มีเตือน อ้าวเจ้านนท์นายมาอยู่นี่เองเหรอก็งงอยู่ตั้งนานว่าไปเดิน survey ถึงไหนทำไมไม่เรียกกันเลย
โทษทีโทษที ฉันไม่เคยมาเดินเที่ยวอะไรแบบนี้นะพอมาเดินในงานมันก็เลยตื่นเต้นนะสิ
นี่นายคอสอะไรของนายเนี่ยฮะ ขายขำปะ ถามจริง
อะไรของเธอเนี่ย ก็แต่งงบฟรีมาได้แค่นี้นี่หว่า ไม่เห็นเป็นไรเลย คลาสสิกออก
คลาสสิกได้ แต่ถ้าหน้ากาวแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ นายเสกของได้ด้วยนี่ใช่ปะ เสกเครื่องสำอางมาให้หน่อยสิ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะถ้ายูมิมองเห็นนนท์จับนนท์แต่งหน้าใหม่ได้เสกเครื่องสำอางอย่างหน้าตาเฉยอย่างนี้ก็อืมใช่เลยยังไม่ทันที่ผมจะทักยูมิหันหน้ามาสารภาพความจริงเองว่าเธอเป็นวิญญาณที่ติดอยู่ในงานคอสเพลย์นี้มาสามปีได้แล้วและยังมีเรื่องค้างคาใจบางอย่าง พอเธอรู้ว่าผมมองเห็นและคุยกับเธอได้ก็เลยตีเนียนพาผมเข้ามาในงานคอสเพลย์ทิปเพื่อขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างซึ่งพอผมช่วยเสร็จเธอก็จะพาผมออกไปจากงานแบบปลอดภัย พอยูมิจับนนแต่งหน้าใหม่เสร็จสับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต่างจากเดิมตรงไหน เธอก็เดินพาผมมายังหน้าห้องห้องหนึ่งมันเป็นเหมือนห้องล็อกเกอร์เก็บของที่ทำไว้สำหรับให้ชาวคอสเพลย์แต่งตัว เธอบอกให้ผมช่วยหาล็อกเกอร์ที่มีพวงกุญแจลายกระบอกไม้ไผ่ที่เสียบคาตู้เอาไว้เพื่อให้ผมเอาของของเธอที่ติดอยู่ในนั้นออกมา
กฎข้อที่สี่ ระหว่างที่นายเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ ให้นายหาตู้ที่มีหมายเลขสิบสี่จางๆแปะไว้เท่านั้น ต่อให้มีพวงกุญแจไม้ไผ่ของปลอมเสียบเป็นการหลอกล่อ ก็ขอให้มีสติ ไม่อย่างนั้นถ้านายเปิดผิดตู้ นายจะถูกดึงตัวไปขังไว้ในนั้นตลอดกาล
ผมทำใจอยู่นานมากก่อนที่จะตั้งสติเดินเข้าไปในห้องตามที่ยูมิบอกจนมายืนอยู่ที่หน้าล็อกเกอร์ที่มีสติกเกอร์หมายเลขสิบสี่แปะจางๆแต่ขณะที่ผมกำลังจะเอื้อมมือไขกุญแจตู้ล็อกเกอร์อยู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงที่คอสเพลย์ชุดกะลาสีมาแย่งกุญแจไม้ไผ่ไปต่อหน้าต่อตาผมเลยพยายามส่งซิกขอความช่วยเหลือจากยูมิแต่ยูมิบอกมาแค่ว่าอันนี้อยู่นอกเหนือจากความคาดหมายไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันอืมงานงอกละตู่ เออน้องครับพี่มีความจำเป็นต้องใช้กุญแจดอกนั้นจริงๆขอพี่ได้ไหม
ไม่ให้หรอก พี่จะมาแย่งของเล่นหนูเหรอ หนูไม่ให้พี่หรอกนะ
ฉันเซเลอร์มูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง
ผมอึ้งกิมกี่ไปเลยเมื่อเห็นว่านนท์ที่ตามเข้ามาด้วยเปลี่ยนชุดคอสเพลย์ที่ใส่จากแมวสีฟ้าเป็นชุดเซเลอร์มูนแถมยังควงคทาจันเซียวได้แบบผิวไหวชี้มาทางผมโมเมว่าผมเป็นปีศาจร้ายที่เซเลอร์มูนต้องกำจัดทำให้น้องคนนั้นที่เกือบจะร้องไห้เบะปากส่งเสียงวุ่นวายเปลี่ยนมาเป็นหัวเราะชอบใจแทน
หนูอยากได้คาถาจันเซี่ยวเอาไว้ปราบวิญญาณร้าย
ได้สิ แต่ต้องมีของแลกเปลี่ยนนะ ของฟรีไม่มีในโลกหรอก
อืม ถ้าพี่หมายถึงกุญแจพวกนี้นะ พี่เอาไปก็ได้ค่ะ แต่ต้องให้คาถาจันเซี่ยวหนูจริงๆนะ
ถึงวิธีจะเบียวไปหน่อยแต่สุดท้ายผมก็ได้กุญแจไม้ไผ่คืนมาโอเคพอผมเปิดตู้ได้ก็รีบเปิดและโกยของที่อยู่ในนั้นเฮ้อสภาพเหมือนมาขโมยของมากกว่ามาช่วยเขายังไงก็ไม่รู้ ส่วนของที่ผมโกยมาได้นอกจากพวงกุญแจแล้วยังมีกระเป๋าสีชมพูคุ้งคิงโทรศัพท์มือถือที่แบตหมดไปตั้งแต่สามปีก่อน ผมต้องเอาไปชาร์จไฟให้มันเปิดติดก่อนที่หน้าจอจะขึ้นเป็นรูปของยูมิกับผู้ชายชุดนินจาคนหนึ่ง เอจะว่าไปใช่คนคนเดียวกับที่ผมเดินชนตอนอยู่หน้างานปะวะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนที่เราเดินเล่น เราเหมือนเห็นพี่คนนี้ เขาเดินทำหน้าเศร้าๆเข้าไปในลิฟต์ท้ายตึก เขาอาจจะยังไปไหนไม่ไกลก็ได้นะ
รออะไรล่ะครับผมก็เลยให้เจ้านนท์รีบนำทางผมลงลิฟต์ตัวนั้นไปยูมิบอกว่าปกติแล้วกฎของการเข้าลิฟต์ตัวที่นนท์บอกนั้นมีแค่วิญญาณเท่านั้นที่เข้าได้ส่วนถ้าคนจะเข้าก็ต้องผูกมิตรกับวิญญาณให้พาเข้าไป แต่ที่ยูมิไม่สามารถเข้าไปในลิฟต์ตัวนั้นรวมถึงห้องล็อกเกอร์ได้ก็เพราะก่อนตายเธอถูกจำกัดให้ทำงานอยู่แค่ทางขึ้นงานกับในงานเท่านั้น พอตามหาเจ้าตัวเจอแล้วผมเลยยื่นพวงกุญแจไม้ไผ่กับโทรศัพท์มือถือของยูมิให้กับพี่นินจาคนนั้นเขานิ่งอึ้งไปก่อนที่จะปล่อยโฮออกมา เขาบอกว่านี่เป็นพวงกุญแจที่เขาซื้อให้กับยูมิน้องสาวของเขาที่ทำงานอยู่ในงานคอสเพลย์แห่งนี้เองแต่ตอนที่เขากำลังจะขึ้นมาหาน้องสาวเขากลับติดอยู่ในลิฟต์ตัวนี้เป็นเวลานานจนขาดอากาศหายใจและกลายเป็นวิญญาณติดอยู่ในนั้น มีหลายครั้งที่เขาพยายามเข้าไปตามหาน้องสาวในงานแต่ก็เหมือนเดินสวนกันไปมาไม่เคยได้เจอแต่วิญญาณยังถูกดึงให้กลับมาติดแงกอยู่ในลิฟต์ตัวนี้อีกต่างหาก
ขอบคุณมากนะ อย่างน้อยตอนนี้ฉันคงไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วล่ะ
ในที่สุดพอลิฟต์ตัวนั้นลงมาถึงข้างล่างและก่อนที่ประตูจะปิดลงผมเห็นวิญญาณของพี่ผู้ชายเขาส่งยิ้มให้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหายตัวไปและทันใดนั้นเองสัญญาณโทรศัพท์ที่เหมือนตายไปแล้วแป๊บหนึ่งก็กลับมาติดเหมือนฟื้นคืนชีพพร้อมกับเสียงเรียกเข้าจากไอ้โจ๊กผมนี่กดรับสายด้วยความหัวร้อนอีกรอบเลยครับ
ข้ามีเรื่องจะบอกแกว่า location ที่ข้าส่งเข้าไปในกลุ่มน่ะข้าก๊อปมาจากเพจต้นทางแล้วเพจเขาก็ดันลงผิดมันเป็นโลสถานที่จัดงานเมื่อสามปีก่อนว่ะ
ไอ้เพื่อนเวรแล้วทำไมตั้งนานเพิ่งบอกแล้วแกไม่หลงมานี่ได้ไงกัน
ข้ากับไอ้น็อตบังเอิญเจอเพื่อนที่โรงเรียนมันก็มางานนี้เหมือนกันน่ะ ถึงได้รู้ว่าโลที่ส่งต่อกันมามันผิด แต่ข้าก็โทรหาแกตั้งหลายทีทำไมไม่รับวะ ไอ้หนูเอ็งมางานคอสเพลย์ที่จัดอยู่ตึกข้างๆนี้ใช่ไหมงานจัดอยู่ตรงนู้นตรงนี้เป็นเขตห้ามเข้าดีนะที่เอ็งยังไม่ได้เข้าไป
ขณะที่ผมกำลังเหวอรับประทานกับเรื่องที่ไอ้โจ๊กเล่าลุงรปภที่เดินผ่านมาตรงนี้ก็มาช่วยยืนยันในสิ่งที่มันพูดได้อย่างชัดเจน ผมถึงได้รู้ว่าโซนห้างที่ผมกับเจ้านนท์หลงไปเคยใช้เป็นสถานที่จัดงานคอสเพลย์เมื่อประมาณสามปีก่อนหน้าแต่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ไฟฟ้าลัดวงจรจนเกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นข่าวใหญ่แล้วเงียบหายไปเพราะเจ้าของห้างปิดข่าว ยูมิเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยมางานหนีออกมาจุดนัดพบกับพี่ชายไม่ทันประกอบกับเป็นโรคประจำตัวทำให้เธอหัวใจวายหน้าห้องล็อกเกอร์ ซึ่งก่อนที่ผมกับนนท์จะเดินตามลุงรปภเข้างานคอสเพลย์ของจริงนั้นเธอได้ส่งยิ้มเป็นการบอกลาผมก่อนที่จะหายตัวไปเหมือนกัน ไม่ต้องบอกผมก็พอจะรู้แหละว่าพอไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วก็เลยเลือกที่จะหายตัวไปเหมือนกันก็หวังว่าในโลกที่เธอต้องไปยูมิก็น่าจะได้เจอพี่ชายของเขาละนะนี่ยูมิกับพี่ชายเขาก็ไปแล้วนายไม่คิดจะไปกับเขาบ้างเหรอ
ไม่เอาอ่ะก็อย่างที่บอกโลกนี้มีอะไรสนุกสนุกให้สำรวจเยอะแยะ
จ้ะเรื่องของนายเลยจ้ะเฮ้ยแต่ขออะไรอย่างหนึ่งเหอะแล้วทำไมต้องเป็นบอยอีกแล้วบอยไม่เข้าใจ